ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆ ทีเด็ดแม่นๆ แบบโคตรเซียนเรียกพ่อ อาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ
สวัสดีมาพบเฮียช้างตกมันในเช่นเคยนะครับ วันนี้เฮียช้างจะพาพบคู่ระหว่างอตาลันตาพบอินเตอร์มิลานในศึกกัลโช่ซีเรียอิตาลีในเวลา 02:45 น.ไอ้งูใหญ่อินเตอร์มิลาน เกมนี้แม้ว่าต้องบุกมาเจอกับทีมหัวตารางก็ตามที แต่ฟอร์มในลีกช่วงหลังของพวกเขาทำได้ดีเลยครับ เพราะ เขาไล่พ่ายมา 12 เกมติด และเก็บชัยไม่ได้ถึง 10 เกมด้วยกัน เกมนี้เชื่อว่า อินเตอร์มิลาน มีแต้มกลับบ้านได้ครับ เฮียช้างหล่อมากฟันธง อินเตอร์มิลาน มีเฮแน่นอน จัดไป
ก่อนจากกันวันนี้เฮียช้างหล่อมากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแอดไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ แล้วกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ